สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าณศาลาวงกลม จากนั้นทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบ บริเวณพระราชวังสราญรมย์เรียกว่าคเดชสกูล และโรงเรียนทหารสราญรมย์ ต่อมาได้พัฒนาและเปลี่ยนที่ตั้งนามเรียกขานและหลักสูตรการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายของกองทัพบกและสถานการณ์ประเทศผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกเพื่อพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติ ใช้เวลาศึกษา ห้า ปีมี สิบ สาขาวิชาแบ่งเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ห้า สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สี่ สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต หนึ่ง สาขาวิชานอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้วนักเรียนในร้อยจะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเช่นหลักสูตรทรงทางอากาศกระโดดร่มและหลักสูตรการรบแบบจู่โจม รวมถึงศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้มีประสบการณ์ทันโลก เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยงานต่างๆปัจจุบันมีพลโทปิยพงศ์กลิ่นพันธ์เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ามีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้ารวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก นาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานและทรงปาฐกถาพิเศษในงาน ยี่สิบ ปีธนาคารสมองพลังอาสาร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมผ่านระบบออนไลน์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดงานและทรงปาฐกถาพิเศษในงาน ยี่สิบ ปีธนาคารสมองพลังอาสาร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรวุฒิอาสา ธนาคารสมองกิตติมศักดิ์ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติร่วมกับมูลนิธิพัฒนาไทยจัดงานครั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงริเริ่มธนาคารสมองจากพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาเรื่องธนาคารสมองเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เกษียณอายุที่มีความรู้ความสามารถจำนวนมากเปรียบเสมือนเป็นธนาคารสมองที่กระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆได้เข้ามาร่วมสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมของประเทศ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มอบหมายให้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นหน่วยทะเบียนกลางธนาคารสมองรวบรวมข้อมูลผู้ทรงคุณวุฒิและประสานเชื่อมโยงกับเครือข่ายต่างๆเพื่อให้วุฒิอาสาธนาคารสมองร่วมกันทำงานพัฒนาประเทศปัจจุบันมีวุฒิอาสาธนาคารสมองทั่วประเทศ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ คน ส่วนใหญ่มีช่วงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในสาขาการพัฒนาด้านการศึกษามากที่สุดรองลงมาคือด้านสังคมชุมชนแรงงานและการเกษตร ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเสมือนจริงแสดงผลการขับเคลื่อนงานของวุฒิอาสาธนาคารสมองตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแบ่งเป็น สี่ โซน โซนที่ หนึ่ง จากปรัชญาของแผ่นดิน โซนที่ สอง สู่การกำเนิดธนาคารสมองและวุฒิอาสา โซนที่ สาม ยี่สิบ ปีการขับเคลื่อนของวุฒิอาสาเพื่อพัฒนาแผ่นดิน และโซนที่ สี่ สร้างความคิดสู่รูปธรรมที่ยั่งยืน แต่ละโซนมีวุฒิอาสาธนาคารสมองเจ้าของผลงานเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมกราบบังคมทูลข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งวุฒิอาสาธนาคารสมองร่วมกลุ่มทำงานเชิงรุกและขับเคลื่อนงานเชิงยุทธศาสตร์ในหลายมิติตามความต้องการของหน่วยงานและชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับต่างๆและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีผลงานเป็นรูปธรรมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิจกรรม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อรักษาและทำหมันสุนัขจำนวนสามตัวได้แก่สุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อเชลซีเพศผู้อายุ เก้า ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่เต้านมและขูดหินปูนสุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อดอลล่าเพศผู้อายุ แปด ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกบริเวณใบหน้าซ้ายและหนังตาล่างซ้ายและขูดหินปูนและสุนัขพันธุ์คอกี้ชื่อบัดดี้เพศผู้อายุ แปด เดือนเข้ารับการผ่าตัดทำหมันเนื่องจากพบภาวะทองแดงที่ขาหนีบด้านขวา ในการนี้ทรงงานวางยาสลบโดยทรงให้ยานำสลบและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด จากนั้นทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัด ทั้งนี้ก้อนเนื้องอกตามผิวหนังที่พบในสัตว์เลี้ยงมีทั้งชนิดไม่เป็นอันตรายและชนิดที่มีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งเมื่อพบความผิดปกติที่ผิวหนังมีก้อนเนื้อควรรีบนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา ส่วนหินปูนในช่องปากสัตว์เลี้ยงสามารถพัฒนาเป็นโรคปริทันทำให้มีการติดเชื้อในช่องปากและยังทำให้สัตว์เลี้ยงมีการติดเชื้อในทางเดินหายใจได้มากขึ้นเมื่อพบปัญหาจึงควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาดูแลรักษาโรคในช่องปากต่อไป องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิระเจดีย์ณวัดมหาธาตุแหลมสักจังหวัดกระบี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิระเจดีย์ณวัดมหาธาตุแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่โดยมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเนตรจิรปุญโญเป็นพระราชมงคลวชิระเจดีย์ศรีราจารวัฒนิวิทยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูประหลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่งตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชมงคลวชิระเจดีย์เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บิดามารดาชื่อนายเขื่อนและนางหยิน พรหมแก้ว อุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ วัดสันติวราราม จังหวัดพังงา เป็นผู้รักษาธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ให้เป็นแนวทางปฏิบัติโดยเคร่งครัด โดยเห็นได้จากข้อวัดปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระพุทธองค์ และปฏิและปฏิปทาของครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ให้ความเมตตาแก่พระภิกษุและญาติโยม จนได้รับความเลื่อมใสศรัทธา มีความมักน้อย อยู่อย่างสันโดษ พูดน้อย ปฏิบัติมาก เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ปัจจุบันอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบ องคมนตรีเปิดโครงการ สี่สิบห้า ปี โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ เก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน ตามพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสี่สิบห้าปีโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง
ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงการเสริมสร้าง
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ เก้า เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านการสร้างงานและส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร มีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี หน่วยงานภาครัฐ และสมาชิกโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง อำเภอแม่ออน ตามพระราชดำริเข้าร่วมในงาน โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจน ให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง และถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัย และทำการเกษตรในรูปของหมู่บ้านสหกรณ์การเกษตร ขับเคลื่อนการดำเนินงานและบริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง โดยกรรมสิทธิ์ในที่ดินสามารถสืบทอดถึงลูกหลานได้ องคมนตรียังประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออนตามพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ทั้งนี้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวที่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีช่วงวันหยุดยาวหลายวัน ทำให้มีนักท่องเที่ยวและเกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่เป็นจำนวนมาก กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พร้อมทั้งมีพระบรมราโชบายในการพัฒนาให้คงสภาพเป็นธรรมชาติ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพ เพื่อสร้างรายได้ให้คนในพื้นถิ่น ให้ชุมชนจัดการตนเอง และช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน อันจะทำให้เกิดความรักความสามัคคี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ เราไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวัฒนิสา ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ